คุณผู้ชมนะครับ นี่แหละโบสถ์ที่สร้างนะครับ อยู่วัดลำพุกนะ ลำภูนะครับ ขออภัยด้วย วัดลำภูนะครับ อยู่อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อุโบสถนะครับ วัดลำภูนะครับ จะตำบลใจดีนะครับ สวยงามมากเลย เหลือแต่กำแพงแก้ว นี่พระอาจารย์ นี่คือกำแพงแก้วที่จะทำใช่ไหมเนี่ย
ครับ กำแพงแก้ว
อ๋อ นี่รูปแบบรูปลักษณ์
จำตมาจูนกัดหลาย จำจูนรูป
อ๋อ
แบบมันถึงมาโอย จำจูนเอา
ครับเนี่ย กำแพงแก้วที่จะสร้าง ผ้าป่าวันที่
อันนี้เป็นร่วมเชิญ ก็คือผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญนะครับ
อ๋อ 30,000 บาท
ครับ
40 ช่อง
40 ช่อง ช่องละ 30,000
ช่องละ 30,000 บาทนะครับเนี่ย ช่องละ 30,000 บาท แล้วก็จะได้กำแพงแก้วนี่ฮะ สวยมากเลยเนาะอาจารย์
ครับ แกะแบบคล้ายๆกับจากวัดพระธาตุพนม รอบองค์พระธาตุพนม
มีแค่ 40 ช่องเอง
ครับ มีแค่ 40 ช่อง ช่องใหญ่ประมาณ 3 เมตร
อ๋อ
ช่องหนึ่ง 3 เมตร 3 เมตร 10 เซนนะครับ ถือว่าใหญ่ครับ
ถือว่าใหญ่
ยาวแล้วก็ใหญ่ด้วย
ครับ เดี๋ยวพระอาจารย์ดูสถานที่โบสถ์ก่อนเนาะ
ครับ
ครับ ตอนนี้ก็มีพญานาค พญานาคด้วย อันนี้กำลังทำเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ กำลังเริ่ม
กำลังเริ่มทำแล้ว
มัดเหล็ก
มัดเหล็กแล้ว อ๋อ นี่ช่างกำลังมัดเหล็กเลย อ๋อ ครับ สวัสดีครับช่าง สวัสดีครับ
รถสลิงที่
สวัสดีครับ โอ้ กำลังทำอะไรเนาะนี่เนาะ
รถสลิง
ครับ นี่เส้นที่
น่าจะใช้ประมาณ 16 ท่อนนะ
โอ้ เหล็กใหญ่เลยตัวนี้เนี่ย
12 มิลครับ
12 มิล อ๋อ
2 มิล
เหล็กก็มัดอย่างดี นี่กำแพงแก้ว
ครับ อันนี้เป็นฐาน
เป็นฐาน ฐานกำแพงแก้ว
ฐานกำแพงแก้ว ความยาวก็ประมาณ 47 เมตร
47 เมตร
ครับ ความกว้างก็ประมาณ 25 เมตร
โอ้โห ทำไมเลขสวยจังเลย 47 เนี่ย
47 25
<laughs> เกี่ยวกับหวยแล้ว <laughs> หลวงพี่ระบบไม่ได้เกี่ยวกับหวยเด้อ
อันนี้ไม่ได้ใบ้นะ
ไม่ได้ใบ้ใช่ไหม แค่บอกเฉยๆ
แค่บอกเฉย
หลวงพี่บอกว่าไม่ได้ใบ้ หลวงพี่บอกเฉยๆ 47 เนาะ
ความกว้างก็ 25
อ๋อ 25 แล้ว
ครับ
โอ้ เลขดังอีกแล้ว
กว้าง 25
กว้าง 25 ยาว
ยาว 47
47 อ๋อ
น่าคิดอยู่นะ
น่าคิดนะพระอาจารย์นั้น มันไม่ใช่บังเอิญเนี่ยนะ
บอกว่าน่าคิด
น่าคิด ช่างบอกว่าน่าคิด
จัดเต็มนะ
25 กับ 47 โอ้ ลอตเตอรี่โลตราที่เนาะ <laughs> จัดสักใบสองใบไว้ งามมาก โอ้ โอ้ อาจารย์ พญานาคเจ็ดเศียรด้วยเนี่ย กี่เศียรนะ หนึ่ง สอง เจ็ดเศียรเนาะ สวยมาก คู่
เก็บรายละเอียดนิดหน่อยก็จะเสร็จแล้ว
อันนี้คือทั้งสองข้างเหรอพญานาคอาจารย์ โอ้ สวยมากเลย
สองข้าง
โอ้ เป็นโบสถ์ที่สวยจริงๆ เด้อนี่ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปกราบไหว้ข้างบน
อันนี้องค์แก้วเนรมิตองค์จำลอง
ไหนพระอาจารย์
องค์ใหญ่อยู่ข้างใน
องค์ในอยู่ข้างใน โอ้ องค์ใหญ่อยู่ข้างใน จำลอง สวยจริงๆ ตัวนี้ โอ้โห ใหญ่มากเลย โย โส ภะคะวา เสียงเพราะมากเลย ขนลุกเลย
เนี่ยครับ องค์พระแก้วจำลององค์ใหญ่ 70 นิ้ว หน้าตัก 70 นิ้ว
หน้าตัก 70 นิ้ว
แล้วก็ภาพผนังจะเป็นภาพประวัติศาสตร์
โอ้
ก่อนที่จะไปรบกับที่ประเทศลาวเวียงจันทน์เนี่ย
โอ้
ก่อนที่จะเป็นเมืองขุขันธ์ ก่อนที่จะเป็นจังหวัดขุขันธ์ ก่อนที่จะเป็นศรีสะเกษ ประวัติอยู่นี่หมด
อยู่นี่หมดเลย
ครับ ก่อนที่จะเป็นเมืองขุขันธ์นี่ครับ เจ้าเมืองขุขันธ์ทั้งเก้าท่านอยู่นี่หมดเลย ก็เป็น
โอ้ นี่เจ้าเมืองขุขันธ์อยู่นี่หมดเลย
ถ้าพูดไปก็เป็นวัดของเจ้าเมืองขุขันธ์คนแรก
นี่แหละ
ครับ
ครับ โอ้ สวยมากเลย
ไปรบแล้วก็อัญเชิญองค์พระแก้ว อัญเชิญมาแล้ว สุดท้ายก็อัญเชิญองค์พระแก้วเนรมิตกับองค์แก้วมรกต จะมีประวัติอยู่นี่หมดเลย กับฝั่งลาวครับ
โอ้
ฝั่งลาวไทย เห็นไหมครับ กองทัพเมืองขุขันธ์ กองทัพเมืองสังขะ เมืองสุรินทร์ รวมกับทัพหลวงไปทำศึกที่เวียงจันทน์ เห็นไหมครับ จะเขียนไว้หมดเลย
จะเขียนไว้ก็คือมีประวัติ
ครับ กองทัพเมืองขุขันธ์ เมืองสังขะ เมืองสุรินทร์ ต้องไล่จากโน่นนะครับ
อ๋อ
ไล่ตั้งแต่นี่ภาพแรก
โอ้ ภาพแรกมานี่เลย
ไล่จากนี่ไปนี่เนาะ
เดี๋ยวเราให้ดูภาพไปเรื่อยๆ แล้วครับ
นี่ครับ ตอนนั้นพุทธศักราชที่ 2134 ครับ ช่วงนั้น เจ้าคุณรักษา
โอ้
มันต้องศึกษาประวัติจริงๆ
ครับ เนี่ย ให้ดูแบบคร่าวๆ ก็ได้นะ
นี่ครับ ตอนนั้น ทองร่วงแล้วก็บุญมามหาเล็กหลวง ช่วงนั้นก่อนที่จะเป็นรัชกาลที่ 1 หรือเปล่าเนี่ย
โอ้
ที่มาตามหาช้างเผือก
คือ
ช้างเผือก
แสดงว่าเก่านานมาก
ครับ ช้างเผือก
ภาพนี้ที่วาดก็คือเกี่ยวกับวัดหมดเลย
ประวัติเมืองขุขันธ์ จังหวัดขุขันธ์แต่ก่อน
จังหวัดขุขันธ์เลยเนาะ
ก่อนที่จะเป็นจังหวัดศรีสะเกษทุกวันนี้ครับ
มันเป็นประวัติของขุขันธ์
ครับ เมืองขุขันธ์ตั้งแต่รบกับเวียงจันทน์ ตั้งแต่มหาดเล็กหลวงได้รับพระราชบรมราชโองการของพระเจ้าจักรพรรดิตกมัน แหวกลมออกจากกรุงศรีอยุธยาเข้าสู่เขตเทือกเขาพนมดงรัก
เ
ครับคุณผู้ชมเนี่ย โอ้ เนาะ ประวัติ
ภาพได้สวยมากเลยนะคะ
ภาพวาดนี้ก็เสร็จก็ 400,000
400,000 แต่ภาพสวยมากเลย
ภาพเนี่ยสวยงามมากมากเลยนะคะ ฝีมือมากๆ เลย
400,000 พอดีเลย
ค่ะ ขนลุกมากเลยนะคะ
พระแก้วเนรมิตนะครับ นี่คือหน้าตัก หน้าตัก 70 องค์จำลองหน้าตัก 70 นิ้วนะครับ คุณผู้ชมนะครับ โอ้ สวยงามมาก ใครที่จะร่วมช่วยกำแพงแก้วนะครับ ตอนนี้โบสถ์เสร็จแล้วเนาะพระอาจารย์เนาะ
ครับ
โบสถ์ก็ถือว่าเกือบ 100% แล้วล่ะ
ครับ ก็เหลือเก็บงานนิดหน่อย
เหลือเก็บงานหนึ่งก็โทรหาหลวงพ่อหรือโทรหาพระอาจารย์นะ เบอร์หลวงพ่อเบอร์
087-253-4010
ครับ แล้วเบอร์พระอาจารย์
062-13413 วัดเก่าแก่ของเมืองขุขันธ์ วัดคู่บ้านคู่เมืองขุขันธ์เลยที่นี่ เป็นประวัติศาสตร์ก็อยู่นี่หมดเลย
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูปราสาทเก่าของวัดลำพุกนะครับ
วัดลำภูครับ
วัดลำพุก และวัดลำภู โอ้ย หน่อลำพุกเรื่อยเลย โอ้ย ครับ อ่ะ คุณผู้ชมเนี่ย โอ้ มีปู่พญานาค อันนี้ทำมาใหม่นะพระอาจารย์
10 กว่าปีแล้ว
โอ้ 10 กว่าปีแล้ว โอ้
อ่ะ ศาลหลักเมือง
ศาลหลักเมือง อ๋อ
ศาลหลักเมืองเก่าขุขันธ์
นี่นะ อ๋อ เป็นศาลหลักเมืองอยู่นี่เอง อ๋อ
ครับ
เนี่ย
ศาลหลักเมืองเก่าของขุขันธ์
มีที่นี่ที่เดียวบ่อาจารย์ ศาลหลักเมือง
ก็มีที่ตลาดนะครับ
อ๋อ ตลาด
สี่แยกขุขันธ์
อ๋อ จำลองมาที่ปราสาท ดั้งเดิมคือตรงนี้
ครับ น่าจะเป็นที่นี่
อ๋อ เราก็ไม่รู้นะ ถ้าผิดขออภัยดีเด้อนะครับ แต่ศาลหลักเมือง
แต่ทีนี้เขาไปสร้างอยู่ตรงสี่แยก
และสวยเนาะ ใหญ่
เออ ใหญ่ ศาลหลักเมือง อ๋อ
อันนี้เก่าแก่ก็สวยเหมือนกันนะ
เก่าแก่นะฮะ ทำมาตั้งแต่สมัยไหนเนาะเนี่ยนะ
ไม้นี่ไม่
อันนี้ไม่เกี่ยวเนาะ นึกว่าเป็น
อันนี้ไม่เกี่ยว ถ้าไม้น่าจะนานแล้ว
นานมากแน่เนาะ โอ้
ไปดู
เนี่ย เจดีย์เก่า เก่าจริงๆ มันก็จะจมนะเนี่ย
น่าจะตกแล้วจะเอาขึ้น เดี๋ยวรอ
โอ้ คือจะจมลงบ่พระอาจารย์ น่าจะจมลงเนาะ แต่ก่อนว่าจะสูงมากนะนี่
เก่าแก่
เออ เจดีย์เก่าแก่น่าจะเป็น
นั่นเป็นปราสาท
บรรจุของ
ของ ครับ ของพระราชครูบัว ทีนี้เขา เป็นพระธาตุอะเดี๋ยวนี้เอาขึ้นไปอยู่ข้างบน
อ๋อ เป็นพระธาตุแล้ว อ๋อ
รอการบูรณะใหม่ตอนนี้
อ๋อ อันนี้ก็ขอรอการบูรณะใหม่
ครับ กู่เนี่ยปางกู่อะไรนี่แหละ
ปราสาท อ๋อ
กู่เขาเรียกว่าปางกู่อะไรสักอย่างนะผมก็ไม่แน่ใจ
ต้องรู้จากกรมศิลป์เนาะ
นี่ใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับกรมศิลป์ป้ายกรมศิลป์เขามาติดไว้เลย
อ๋อ ครับ
อันนี้เก่าแก่มากๆ
โอ้เก่ามากเลยนะอาจารย์
เก่ากึกเลยครับ
จนจมไปแล้วเนี่ย
อืมนี่ครับฝั่งนี้
เนาะหัก
หัก
หัก
ฝั่งนี้
หัก
อ๋อ
ตั้งแต่เขาบอกว่าจะมาบูรณะให้ใหม่ก็เงียบไปประมาณ2
แล้วเนี่ย
ปีแล้วเงียบเลย
อ๋อแสดงว่ารองบประมาณ
เขาบอกว่างบประมาณล้านหนึ่ง
อ๋อ
แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อไหร่ ก็บอกว่ารอตาม
ปราสาทอันนี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่เนาะ
อันนี้ก็
แต่ว่าก็เอียงเอียงแล้วนะคะ
เรียงครับ
เอียง
เอียง
เรามาบูรณะกัน
อันนี้อะไรตาอ๋อ
รอการบูรณะนะคะ
โอ้ยังเอียงแล้วนะพระอาจารย์เนาะ
เอียงแบบนี้น่าจะหลายปีอะ
แต่เอียงอยู่อย่างนี้ไม่เป็นไร
ครับ
โอ้โห
ศาสตร์เขาแค่
อันนี้แสดงว่า
ฐานมันเรียงมัน
หินน่าจะ100 ปีอะ
100 ปี
โอ้หลายร้อยปีมั้งพระอาจารย์
หลายร้อยปีเป็นพันนะ
เป็นพันปีบ่
เป็นปี
นานนะ
แล้วกรมศิลป์เขามาติดไว้เลยนะกรมศิลป์ถ้า
อืม
ปีละครั้งครับเขาจะเข้ามาดู
เข้ามาดูอ๋อ
มีที่เข้าไปไหมคะนี่มีประตูเข้าไปไหมคะ
มันเป็นอะไรครับสระน้ำสระน้ำครับ
สระน้ำที่ว่าสระอ๋อ
ไม่มีประตูครับมีแต่ดินหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อปิดไว้เลย
ที่จริงน่าจะอยู่ด้านล่างเนาะประตูแต่ว่า น่าจะ ทับ
เห็นนะดินมันทรุดลง
ดินมันทรุดลงหมด อ๋อ ตัวนี้ก็จะมีสระน้ำด้วย
ครับสระน้ำ
สระน้ำเป็นสระอะไรครับอาจารย์
ก็
เลี้ยงปลาทั่วไป
ที่เลี้ยงปลา
ทั่วไปหรือว่าเป็นสระเก่าแก่แต่ก่อนด้วย
สระเก่าแก่น่าจะโดนดินมันกลบไปแล้ว
โอ้ลงกลบไปแล้ว
ตอนนี้ก็มาขุดทำใหม่
ทำไมใกล้เคียง
ครับ
ขอดูหน่อยหนึ่งนะสระ
ลึกไหมเนี่ย
อู้ลึก
ก็ลึกอยู่ครับ
ลึกเนี่ย ปลาเยอะแน่นอน
น้ำมันเริ่มเขียวแล้ว
น่าจะปลาเยอะพี่จัน
ซื้ออาหารทีละ5 กระสอบ
นี่นะ
ครับ2 เดือนครั้ง2 เดือนครั้งซื้อ
ลึกไหมพระอาจารย์ลึกเหรอนี่นะ
ลึกอยู่ครับ
โอ้เนี่ย
จากอันนี้โบราณมัน
ลงถมไปแล้ว
อันนี้หมดแล้ว 43 ไร่
เนื้อที่ 43ไร่พระอาจารย์
43 ไร่ครับ
43
43 47เลขเดียวกันเลย
เอ้าอีกแล้ว43 47เลขเดียวกันเราจะไปไหนเนี่ยงวดนี้ พระอาจารย์43 47โอ้กว้างมาก
ตาฤาษีครับ
โอ้ศาลปู่ฤาษีเดี๋ยวขอไหว้ปู่ฤาษีก่อนอ๋อ
โยมเขาส่วนมากโยมมัน แต่ก่อนบูมมากเลยครับถูก
เลย
นี่นะเลขนะ
ขอโชคขอลาภ
ถูก ครับ
อ๋อ
โยมเขาก็มาไม่โยม
โยมมาขอบ่อย
แต่ส่วนมากอยู่นี่จะขอเรื่องเลขจะไม่ค่อยได้
ขอการงานค่ะ
ทำไมมัน
การงานจะได้
อืม
ว่าตายายแต่ก่อนเขาไม่รู้จักเขาเคยเข้าดูนะ
ผมรู้จักตัวเลข
เขาไม่รู้จักตัวเลข
ครับเขาไม่รู้จักเล่นเลข ว่าเคยจะถามเขาบอกเขาไม่เคยเล่นเลขสมัยแต่ก่อน
อ๋อ ก็เลยไม่รู้จักเลข คือเก่าแก่นานเกินเนาะ
ผมมาอยู่นี่ผมไม่เคยเห็นมีใครขอเลขได้สักคน แต่ถ้าสอบข้าราชการตำรวจ สอบครู สอบพยาบาล สอบบนบานนายกอะไรพวกผู้ใหญ่อะไรนี่ได้หมด
ได้หมดเลย
ครับ
แต่ขอโชคลาภไม่ได้
ขอรางวัลพวกนี้ไม่ได้ครับ เลข
เขาไม่รู้จัก อ๋อ
ตายายไม่รู้จัก
ตายายไม่รู้จัก อ๋อ
ก็เลยยังงงเลย ตอนนั้นอาตมานั่งอยู่กับผู้ใหญ่เลยบอก เลยถามว่าโยม ตายายขอ โยมเขาขอเลขหน่อยได้ไหม บอก โอ้ย เลขไม่รู้จัก เขาบอก เขาพูดภาษาเขมรว่า โอ้ย เยยสมัยเยยสเกิลเลขเต้
อันนี้คนทรงใช่ไหมคะ
ครับ
คนทรงมาส่ง
มาส่ง
ส่งดู ขอไม่ได้
ไม่รู้จักเลข อ๋อ ต้องหลวงปู่สวงเนาะ ถ้าเลขต้องหลวงปู่สวง
ประมาณเป็นเกือบปีอะครับ ห้องไอซียู มันผอมมาก แขนเลย
อยู่ห้องไอซียูด้วย
ไอซียูด้วย
โอ้ อธิษฐานยังไงพระอาจารย์ถึงหายตอนนั้น
ก็มานี่ครับ มาบอกว่าถ้าบวชก็จะฝากเป็นลูกเป็นหลานเนี่ย ตอนนั้นยังไม่หายดีก็บวชเลย
บวชตรงนี้
ออกจากโรงพยาบาลก็บวชเลย
หายดีเลย
ก็หายดีครับ
ปกติแล้ว
ครับ
อ๋อ โอ้
กล้ามเป็นมัด
กล้ามเป็นมัด
แขนอาตมาแค่นี้
แต่ก่อนนะ
ตอนไม่สบาย
ผอมครับ ผอมไม่รู้สาเหตุ
โอ้
ยากจนไม่อยากเชื่อ ถามโยมนี่เขาก็รู้หมดแล้ว รอบนี้เขาจะรู้เลยว่าอาตมาเป็นอะไร คนในตำบลเขาจะรู้จักอาตมาดี
พอมาขอองค์พระเนรมิตนี่ก็
หายเลยครับก็
หาย
หายเลย อ๋อ
ยอมรับจริงๆครับเรื่องนี้
เรื่องนี้ต้องยอมรับ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย
แต่เรื่องเลขยังไม่ยอมรับ เพราะยัง
ยาก ยาก
ยาก มาก็ไม่พ้น 47 อีกแล้ว 74 แล้วเนี่ย โอ้ยเนาะ
รุ่นรถก็ 47
รุ่นรถก็ 47 อีก เอ้า ทำไมมาถึงนี่ไม่เจอแต่ 47 อย่างเดียวเลย สวัสดีครับ โอ้ เริ่มเหนื่อยแล้วเนาะช่าง
ตัดเหล็ก
ครับ ตัดเหล็กนะครับ นี่ตอนทำกำแพงแก้วแล้ว ความยาวพระอาจารย์เท่าไหร่นะ
47
47 ครับ
กว้าง
กว้าง 25
นั่นนะฮะ
กว้าง 25
กว้าง 25 ทะเบียนรถก็ 47 อีก โอ้ กว้าง 25 25
อุ๋งอิ๋งดิ เพชรบ้านแพง
<laughs> อุ๋งอิ๋งก็บอก 25 225 โอ้
23 ว่าข้างล่าง
23 ก็ตรงกับอะไรเนาะ 23 เมื่อกี้นี่นะ
ที่วัด
นะ
ที่วัด
เลขที่วัด เลขที่วัดอะไรนะพระอาจารย์
32
32 โอ้ เลขที่วัดก็ 32 พระอาจารย์ไม่ได้บอกเลขเด้อ คือบอกเลขที่วัดเฉยๆ
เลขที่วัด 32
เลขที่วัด 32
ไปตรงตัวเลขของน้องอุ๋งอิ๋งที่จับที่ศาล
ตรงหมดเลยนะครับเนาะ
นี่วันนั้นอาตมา